ดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาพี่ช่างก็ออกมาชมต้นไม้ดอกไม้ข้างบ้านนะคะ ทุกคนเป็นของข้างบ้านปลูกไว้ค่ะ <laughs> พี่ช่างไม่มีเวลาปลูกหรอกค่ะทุกคน ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ น้องหมาก็หน้าหม่อมเข้ามาเลยค่ะทุกคน <laughs> พี่ช่างค่ะช่วยหนูด้วยหนูอยากสวยมาแล้วนะคะทุกคน คิวแรกนะคะทุกคนค่ะ คนหนึ่งคิวเก้าโมง คนหนึ่งคิวเก้าโมงครึ่งนะคะ อันนี้คุณหนูยูยูอึนค่ะ เป็นพันธุ์มอชีสนะคะทุกคน น่ารักไหมคะ น่าสูตรไหม <laughs> ตัดขนหน้าม้านี่สวยไปเลยนะคะทุกคน <laughs> อันนี้คุณแม็กกี้ค่ะทุกคน ตัดไปตัดมาแปรงขนไปแปรงขนมาคุณแม็กกี้นี่สวบนะคะทุกคนค่ะ พี่ช่างก็เลยเสกให้เป็นเป็ดชั่วโมงหนึ่งนะ <laughs> พออาบน้ำตัดขนไปเสร็จก็ขาวสะอาดน่ารักนะคะทุกคน ดูไฮโซขึ้นมาเลยนะคุณแม็กกี้เนี่ย
หนูโทรมาสองรอบแล้วเหรอลูกสองวันติดแล้วแต่หนูไม่มีคิว
อันนี้คุณการันติโน่ค่ะทุกคนคุณการันติโน่นี่คุณแม่โทรเข้ามาสามรอบแล้วนะคะทุกคนไม่มีคิวนะ
วันนี้มาเลยไม่จองเลย นานเท่าไหร่หนูก็จะรอใช่ไหม
แล้วก็วันนี้คุณแม่ไม่จองเลยค่ะ เอาเข้ามาเลย นานเท่าไหร่หนูก็จะรอ หนูไม่ไหวแล้ว <laughs> มันว่า
เมนูนี้น่ากิน
พักเที่ยงค่ะทุกคนค่ะ หิวข้าวแล้ว ทำตัดขนหมาไปได้สามสี่ตัวไม่ไหวแล้ว หิวข้าวนะคะทุกคน ถึงเที่ยงของพี่ติ่งก็จะเป็นบ่ายสองค่ะทุกคนค่ะ บ่ายสองนะ วันนี้มีน้ำพริกปลาทูแล้วก็ผัดบวบนะคะทุกคน ซัดข้าวไปสองจานเช่นเดิมค่ะ ทำยังไงได้เนาะ คนใช้แรงงานนะคะทุกคน ช่างตัดขนหมาเนี่ยเท่ากับกรรมกรห้องแอร์ดีๆนี่เองนะคะทุกคนค่ะ ลุยงานกันต่อค่ะ มาชมความน่ารักนะ ความน่ารักของน้องๆหนูๆนะคะ ตัดขนไปนะคะ ก็เช็คสภาพขนไป เช็คสภาพผิวหนังไปนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ตัดไปตัดมาฝนตกค่ะทุกคน ฝนตกนะคะทุกคน เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วค่ะทุกคน ดูน้องหมาพี่ดิ่งสิคะ ยังเต็มอยู่เลยค่ะทุกคน โอ้ยค่ำแล้วทำไงดี ก็ต้องทำค่ะทุกคน ค่อยๆทำไปนะคะทุกคนนะ ก็เสร็จไปเองนะ อยู่กับหลานสองคน เอ้า ลุยลูกลุย เอ้า แป้งลูกแป้ง <laughs> ป้าก็ตัดไป หลานก็อาบน้ำไปนะคะทุกคนค่ะ
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก
ช่วยกัน
ไม่ชอบมากเลยเหรอ
คนละไม้ละมือ จนมาถึงคิวสุดท้ายของวันนะคะทุกคนค่ะ น้องรถถังนะคะ จองพี่ติ่งตั้งแต่สิบโมง แต่มาถึงพี่ติ่งบ่ายสาม ลืมตื่นเพิ่นว่า <laughs> ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ เตรียมตัวเก็บร้านนะคะ เก็บร้านแล้วก็กวาดร้านค่ะ <laughs>